สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว วทันยา กันฉายนะคะ รหัสนักศึกษา 64114160205 ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ ผู้ฟังในที่นี้มีใครเลี้ยงสัตว์กันบ้างไหมคะ แล้วเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างเอ่ย ส่วนตัวปอเองนั้นก็เลี้ยงสัตว์เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเจ้านกแก้วซันคอนัวตัวนี้นั่นเอง วันนี้นะคะปอจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรค PBFD ในนกแก้วกันค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ปอได้ทำเกี่ยวกับโรคนี้นะคะ เพราะว่าปอได้เลี้ยงนกและนกแก้วของปอก็เป็นโรค PBFD เหมือนกันค่ะ ปอเลยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรค สาเหตุของโรค และวิธีการรักษาโรค ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ โรคนี้นะคะมีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่าโรค Psittaci Beak and Feather Disease นะคะ หรือเรียกในภาษาไทยว่าโรคจะงอยปากและขน แต่คนนิยมเรียกสั้นๆง่ายๆว่าโรค PBFD ค่ะ โรค PBFD นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสไคโคไวรัสชนิด Single DNA ค่ะ ซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะ ก่อให้เกิดโรคความรุนแรงหลายโรค และหนึ่งในนั้นก็คือโรค PBFD ค่ะ โรค PBFD นะคะ จะเกิดขึ้นเฉพาะในนกแก้วตระกูลปากขอเท่านั้นค่ะ คนส่วนมากนะคะ มักจะคิดว่าโรค PBFD นั้นเกิดขึ้นได้เฉพาะในนกแก้วสายพันธุ์กระตั้วเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ใช่ค่ะ โรค PBFD นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับนกแก้วทุกสายพันธุ์ในตระกูลปากขอ เช่น Green Cheek African Grey หงส์หยก Lovebird แล้วก็ Sun Conure เป็นต้นค่ะ อาการของนกที่ป่วยเป็นโรค PBFD นะคะ จะแตกต่างกันไปในแต่ละตัวค่ะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะคิดว่าโรค PBFD คือโรคที่ผิดปกติทางขนอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออาการขนร่วงค่ะ แต่ไม่ใช่ค่ะ โรค PBFD นะคะ มีได้หลากหลายอาการและแบ่งหลักๆได้ 4 อาการดังนี้ค่ะ อาการแบบที่1นะคะก็คืออาการแบบเฉียบพลันมากค่ะ อาการนี้นะคะมักจะเกิดขึ้นกับนกลูกป้อนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ จะมีอาการปอดอักเสบ ถ่ายเหลว น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว และก็รุนแรงถึงตายได้เลยค่ะ อาการแบบที่2นะคะก็คืออาการแบบเลือดเฉียบพลันค่ะ อาการนี้นะคะมักจะพบในเลือดเป็นหลักค่ะ โดยจะมีอาการซึมอ่อนแรงเนื่องจากเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงต่ำค่ะ อาการนี้นะคะมักจะพบว่ามีอัตราการตายสูงค่ะ แบบที่3นะคะก็คือแบบผิวหนังเฉียบพลัน คือจะมีการงอกของขนก้านแข็งในนกลูกป้อนผิดปกติ ไม่สมบูรณ์ คดงอ มีเลือดออกที่รากขน และก็จะมีโรคแทรกซ้อน และทำให้ตายได้ง่ายค่ะ อาการสุดท้ายแบบอาการเรื้อรังค่ะ อาการเรื้อรังนะคะ จะพบความผิดปกติของขนชัดเจนที่สุดนั่นก็คืออาการขนร่วงค่ะ มักจะพบกับนกที่มีอายุมากหรือนกแก่นั่นเองค่ะ การติดต่อของโรค PBFD นะคะ ปัจจัยหลักๆเลยค่ะ ก็คือฝุ่นขนของนกที่เป็นโรคนั่นเองค่ะ อาจจะปลิวไปกับอากาศ หรือมีมูลนกที่เป็นโรคติดไปกับภาชนะหรือเสื้อผ้าเจ้าของ ต่อจากสารคัดหลั่งของนก ติดต่อจากการหายใจร่วมกันของนก และติดต่อจากการทานอาหารร่วมกันของนกค่ะ เพราะโรค PBFD นะคะ สามารถติดต่อกันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ต้องไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกสัตว์ที่มีการรักษาสัตว์แบบ exotic นะคะ จะทำการตรวจด้วยเทคนิค CPR หรือการหาเชื้อโดยตรงจากร่างกายหรืออวัยวะของนกนั่นเองค่ะ ก็คือการดึงขนนกไปตรวจ หรือตรวจจากเลือดของนกที่คิดว่าจะติดเชื้อนั่นเองค่ะ PBFD นะคะ ไม่มียาป้องกัน ไม่มีวิธีรักษา แต่เราจะทำการรักษาแบบประคับประคองอาการ ร่วมกับการป้องกันโรคแทรกซ้อนต่างๆค่ะ จะมียากระตุ้นภูมิแล้วก็ยาผลัดขนนะคะ เพราะว่าโรค PBFD สามารถหายได้จากการที่นกสร้างภูมิคุ้มกันและกำจัดเชื้อโรค PBFD ออกจากร่างกายค่ะ แล้วก็จะมียาผลัดขนนะคะ ผลัดขนที่ติดเชื้อออกไปค่ะ แรกเลยนะคะ ก็คือต้องทำการแยกกรงให้ห่างกันค่ะ เพราะอาจจะเกิดการแพร่เชื้อได้ รักษาและรอผลตรวจจนกว่าผลจะเป็นลบหรือไม่มีการแพร่เชื้อ ถึงจะนำมาเลี้ยงในกรงรวมได้ค่ะ ให้อาหารที่เหมาะสม การดูแลรักษาบริเวณที่นกอยู่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ โรค PBFD สามารถหายได้แต่ก็สามารถกลับมาเป็นได้อีกค่ะ เราจึงไม่แนะนำนะคะ ให้นำนกตัวที่หายจากโรคกลับไปเลี้ยงในกรงรวม เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่โรคจะกลับมาอีกกับโรค PBFD ในนกแก้วปากขอนะคะ ก็คือโรคที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของนก ทำให้นกป่วยบ่อยหรือตายแบบไม่ทราบสาเหตุ ที่สำคัญนะคะ มันคือโรคติดต่อของนกสู่นก และเราก็ไม่รู้ได้เลยค่ะว่านกตัวไหนเป็นโรค PBFD หรือเปล่า เราจึงอยากจะแนะนำให้คนที่เลี้ยงนกนะคะหมั่นตรวจดูและสังเกตอาการของนกตัวเองค่ะ ว่ามีอาการตาม4รูปแบบที่ได้ฟังไปหรือเปล่านะคะ จะเป็นสัตว์ที่เก็บอาการป่วย และจะแสดงอาการออกมาเมื่อเป็นหนัก และจะยากต่อการรักษาค่ะ เจ้าของนะคะรู้สึกถึงความผิดปกติของนกตัวเอง ก็ควรที่จะนำไปตรวจรักษาค่ะ เพื่อที่นกของเรานะคะ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง และได้รับการรักษาอย่างถูกต้องค่ะ เพราะโลกทั้งใบของเรา เรารู้จักคนมากมายค่ะ แต่โลกทั้งใบของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เขารู้จักเราเพียงแค่คนเดียวค่ะ เราจึงต้องรักษาและดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ